ก่อนก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบสวัสดีนะครับคณะครูอาจารย์แล้วก็ รุ่นพี่ผู้ใจดีนะครับทุกๆคนและขอสวัสดีนะครับน้องๆเพื่อนๆนักเรียนทุกๆคนด้วยนะครับ กับผมนายจักรีเจรนัยเป็นตัวแทนจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง นะครับโรงเรียนทับปุดวิทยาแห่งนี้ เอ่อ ท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ คือว่าสำหรับในตัวคนเราแล้วนะครับก็มีหลายอารมณ์นะครับมีความรู้สึกเหมือนกันทุกๆคนนะครับเพราะเราก็คือมนุษย์คนหนึ่งนะครับเรามีความชอบเรามีความเกลียดนะครับเรามีความรู้สึกที่ดีเรามีความรู้สึกที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับเราเกิดขึ้นในชีวิตของคนเราทุกๆวัน นะครับ อาจจะชอบบางคนอาจจะชอบในสิ่งที่สวยงาม ในสิ่งที่เลิศหรู แต่บางคนอาจจะชอบในสิ่งที่ พอเพียง หรือว่าชอบในสิ่งที่ไม่มากเกินไปหรือไม่น้อยเกินไป หรือชอบในตัวของบุคคลเพราะบุคคลนั้นสวยบุคคลนั้นเก่ง หรือว่าไม่ชอบเพราะว่าบุคคลคนนั้นเป็นคนที่ เห็นแก่ตัว หรือว่ามีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นกับสถานที่ต่างๆหรือว่าความรู้สึกที่ไม่ดีกับสถานที่นั้นเพราะสถานที่นั้นสกปรกนะครับ แต่ ทุกสิ่งทุกอย่างครับที่เกิดขึ้นซึ่งก็คืออารมณ์ความรู้สึกของคนเราทุกๆคน ย่อมมีเหตุผลและก็ที่มาที่ไป ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่มีความรู้สึกและก็อารมณ์นั้นๆเกิดขึ้นมามากมายภายในจิตใจซึ่งเกิดขึ้นทุกวัน นะครับ สำหรับโรงเรียนทับปุดวิทยาแห่งนี้ แม้ผมจะเข้ามาเรียนที่นี่เพียงปีเศษ หรือปีกว่าๆเท่านั้น นะครับแต่ความรู้สึกของผมที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้ต่างอะไรจากนักเรียนที่มาเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง นะครับ โรงเรียนแห่งนี้ สำหรับหลายคนอาจจะคิดว่านี่ก็คือโรงเรียนธรรมดาแต่สำหรับผมไม่เพราะนี่คือ บ้าน นี่คือครอบครัว ครอบครัวที่ผมรักครอบครัวหนึ่ง ครอบครัว ที่มีพ่อ ครอบครัวที่มีพ่อ มีแม่มีพี่มีน้อง พ่อและแม่ก็คือคุณครูทุกท่านครับที่คอยอบรมสั่งสอนผม พี่ก็คือ รุ่นพี่ม น้องก็คือน้องชั้นมต้นและน้องชั้นมสี่ทุกๆคน และผมยังมีเพื่อนก็คือเพื่อนที่นั่งเรียนกับผมในห้องทุกๆวัน และความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นนั้น ก็ไม่ได้มาจากไหนหรอกครับ ถามว่าถ้าหนึ่งคนในนี้เคยเป็นคนที่สูบบุหรี่ภายนอก ไปสูบบุหรี่ในตลาด แล้วแม่ค้าแม่ขายที่เห็นคุณสูบบุหรี่อยู่ถามว่าเขาจะมาเตือนหรือว่ามาเฆี่ยนตีคุณไหมครับว่าอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้เพราะมันไม่ดี แม่ค้าเหล่านั้นจะไม่ทำอย่างนี้เด็ดขาดครับเขาจะหันหลังให้คุณแล้วก็ ยิ้มแสยะสักทีสักทีหนึ่งหรือว่าเอาไปนินทาให้คนนู้นฟังบ้างคนนี้ฟังบ้าง แต่พ่อและแม่ของผมที่อยู่ในโรงเรียนนี้เขาไม่ครับ เขาจะดุด่าตักเตือนเฆี่ยนตี เราทุกๆวัน นี่แสดงให้เห็นว่าคนเราไม่ได้มีแต่ส่วนดี ถ้าเป็นบุคคลภายนอกที่ไม่รู้จักเขาจะไม่ทำอย่างนี้กับคุณนะครับแต่พ่อและแม่ของผมในโรงเรียนนี้เขาทำบางคนอาจจะมีความรู้สึกไม่ชอบ ซึ่งก็มีหลายคนแต่สำหรับผมนั่นก็ไม่เช่นกัน เพราะว่าเราไม่มีบุคคลคนนี้ถามว่า รุ่นพี่ของเราที่จบไปทุกคนไม่ว่าจะเป็นคุณครูที่ท่านเคยเป็นศิษย์ที่นี่ท่านจะได้ดีหรือครับ ไม่เด็ดขาดครับ บางทีรุ่นพี่ของเราบางคนถ้าไม่ได้รับการสั่งสอนอย่างนี้ วันนี้เขาอาจจะไปตัดยางอยู่ก็ได้ เขาอาจจะไปเคี้ยวปาล์มอยู่ก็ได้ ซึ่งนี่ก็คืออนาคต อนาคตที่คนเราสามารถเลือกแต่มีกฎหรือกรอบระเบียบที่คอยบังคับของที่คอยบังคับเรานั่นก็คือพ่อกับแม่ที่นี่ ผมมีพี่และน้องที่ร่วมกิจกรรมกับผมทุกวันก็อย่างเช่นในวันนี้ครับ พี่น้องของผมทุกคนก็มานั่งอยู่ในนี้ซึ่งผมมีครบหมดแล้วครับ ผมใช้เวลากับครอบครัวนี้ต่อวันจันทร์ถึงศุกร์เก้าชั่วโมง ซึ่งถ้าเทียบกับที่บ้านจริงๆแล้วผมใช้ไปแค่เจ็ดชั่วโมง เจ็ดชั่วโมงที่ผมกล่าวมาก็คือการมีกิจกรรมหรือมีส่วนร่วมในครอบครัวนะครับ ก็คือตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึงแปดโมงเนี่ยเรามีกิจกรรมกับครอบครัวนั่นก็คือเราใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว ส่วนแปดโมงถึงบ่ายสี่โมงเนี่ยเราจะต้องมาโรงเรียนและก็มีกิจกรรมกับครอบครัวนี้ครอบครัวที่สองของเรา และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะกลับไปบ้านอีกใช่ไหมครับลองนึกสภาพตามนะครับว่าตั้งแต่สี่โมงที่คุณกลับไปถึงบ้านเนี่ย บางคนอาจจะกลับไปถึงบ้านห้าบ่ายห้าโมงนะครับแล้วก็พอสามทุ่มตรงนั้นเราก็นอนซึ่งนับรวมเวลาได้แล้วเนี่ยเพียงเจ็ดชั่วโมงเท่านั้น และนี่เลยครับความรู้สึกที่ดีๆที่เกิดขึ้น เพราะว่าการใช้ชีวิตไงครับการใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวแห่งนี้ ความรู้สึกที่ดีๆกับครอบครัวแห่งนี้ที่ผมอาจจะพูดแล้วพูดพูดไปแล้วก็พูดไม่หมดนะครับเพราะว่าความรู้สึกของคนเราเนี่ยมัน แตกต่างกันแต่ก็ไม่มากนะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบางส่วนเท่านั้น ก็สุดท้ายนี้อย่างไรก็แล้วแต่นะครับโรงเรียนนี้ ไม่ใช่เป็นโรงเรียนที่ถ้าพูดในแนวของนักเรียนทุกๆคน อาจจะไม่โรงอาจจะไม่ใช่โรงเรียนในฝันที่อยากจะเรียนเหมือนโรงเรียนของเด็กใน กรุงเทพแต่โรงเรียนนี้คือครอบครัวครับที่ทำให้ที่ทำให้ผมประทับใจ ครอบครัวที่ผม มีครบหมดแล้วทั้งพ่อแม่พี่และน้องขอบคุณครับ
เห็นไหมพี่ให้เงินสดๆเลยนะ <laughs> ประทับใจมากครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ได้ เชื่อมั่นว่าสิ่งที่ผมคิดนะฮะไม่ผิดนะฮะเดี๋ยวไอ้สิ่ง สิ่งที่ในตัวที่ผมอาจจะมองไม่เห็นวันนี้เห็นชัดว่าเด็กทับปุดเนี่ยนะฮะ ไม่ ไม่ด้อยกว่าใครเลยนะครับผม แสดงความยินดีด้วยครับ